สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากวันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะมา unbox นะฮะเรียกว่าโซลาร์เซลล์โคมไฟติดถนนนะครับรวมไปถึงสามารถติดผนังติดกำแพงติดได้ทุกที่นะฮะเดี๋ยวจะมาเห็นรายละเอียดเองเป็นรุ่นใหม่นะฮะของบริษัท Randy นะครับซึ่งมันจะมีหน้าตายังไงนะฮะปรับเปลี่ยนใหม่ยังไงแล้วก็ความสามารถของเขาจะ ขนาดไหนนะครับมาดูกัน เนี่ยฮะก็คือจะเป็นกล่องที่ส่งมาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็จะห่อมาแพ็คมาอย่างดี รวมถึงจะมีคันนะครับที่ติดกับโคมของเขาเนี่ยสามารถไปติดกับกำแพงก็ได้ติดกับผนังก็ได้ติดกับเสาก็ได้ยึดกับอะไรได้หมดนะครับนะฮะในกล่องมันจะสามารถใช้งานได้ครบเลยหรือเปล่า ตัวแรกนะฮะเป็นพระเอกเลยก็คือเป็นโคมไฟนะฮะ รวมไปถึงจะเป็นงานชิ้นเดียวติดกับ โคมไฟเลยก็คือตัวชาร์จนะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้คือชิ้นที่หนึ่งนะครับเป็นแบบนี้เลย ส่วนตัวที่สองนะฮะก็จะเป็นคัน ที่จะติดมาด้วยนะฮะเป็นคันของโคมไฟที่จะสามารถนะฮะสวมเข้ากับ ตัวโคมไฟแล้วฝั่งนี้จะสามารถยึดกับเสาไฟแบบนี้ก็ได้เสาเหล็กแบบนี้ก็ได้เสาไม้ก็ได้หรือจะยึดกับผนังก็ได้ซึ่งจะมีอะไรอีกเดี๋ยวดูก่อน จะให้เห็นกันชัดๆนะฮะ อู้ ก็คือจะมีนะครับพุกน็อต ที่จะสามารถนะฮะยึดกับผนังได้ ก็คือ เราจะนำนะฮะตัวเนี้ยไปใส่กับกำแพงแล้วก็ใส่พุกน็อตยึดนะฮะกับพวกปูนพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีติดมาด้วยอ่ะอันนี้คือดีมากละเอียดมากนะฮะส่วนอีกตัวนึงก็จะเป็นน็อตนะครับที่จะสามารถ ใช้ยึดนะครับกับเสาไฟนี่ ได้นะครับเป็นเสาไม้ก็ได้อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง แล้วแต่คุณที่คุณจะนำไปใช้ประโยชน์แบบไหนก็แล้วแต่นะฮะตามความเหมาะสมแล้วก็ตามพื้นที่ของพี่น้องตรงนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับติดมาด้วยพวกขั้นตอนการติดตั้งนะครับการติดตั้งต่างๆที่ถูกวิธีนะก็จะมีแบบนี้มีแค่นิดเดียวแต่คุณสามารถเข้าใจได้ง่ายนะครับหรือว่าเข้าใจด้วย common sense เลยก็ได้เพราะมันไม่ได้ยาก จะมีรีโมทนะฮะรวมไปถึงมีฐานด้วย นี่มีฐานและมีรีโมท ก็คือครบนะฮะไม่ต้องไปหาซื้ออะไรแล้วครบเลยสามารถติดตั้งได้เลย ถ้าคุณมีเสาอยู่ อยู่แล้วเนี่ยคุณก็ไปเสียบเข้าไปได้แต่ถ้าคุณไม่มีอันนี้คุณต้องเตรียมแต่ถ้าสำหรับการที่จะไปติดตามชายคาบ้านตามมุมต่างๆมุมกำแพงต่างๆเนี่ยสามารถทำได้เลยไม่ต้องไปเตรียมอะไรอีกแล้วใส่ฐานรีโมทเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดใช้งานดูว่าจะติดหรือเปล่า อ่ะผมเปิดนะ นะฮะติดติดแล้วแต่ว่าเราต้องใช้นะครับ ตัวกล่องเนี่ยบังแผงโซลาร์เซลล์ไว้นะครับจะได้เปิดได้ง่าย ถามว่าสว่างไหมนะฮะในกล้องไม่รู้ว่าสว่างหรือเปล่าแต่ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแสบตา ส่วนการใช้งานจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะไปเปิดตอนที่ติดตั้งเสร็จแล้วว่ากลางคืนเนี่ยมันสว่างมากแต่ว่าถามว่าแรงไหมนะฮะไฟแรงมากแสบตามากต้องบอกเลยว่าหน้างานจริง ไฟเรียกว่ารุนแรงนะครับเพราะว่า ไฟโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่นะครับถ้าเราไม่ได้เลือกดีๆเนี่ย มันจะใช้งานได้ประมาณนึงแล้วก็ความสว่างของไฟเนี่ยมันจะไม่ได้จ้ามากอันนี้ก็คือพูดด้วยความจริงเพราะว่าก่อนอันนี้เคยใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับของบริษัท Randy เนี่ยต้องเรียกว่าประทับใจด้วยคุณภาพแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆวัสดุดีๆความสว่างเทียบเท่ากับไฟฟ้านะฮะหมายถึงว่าหลอดที่ใช้กับไฟบ้านเลยดีกว่าวิธีการติดตั้งก็ง่ายนะฮะก็คือเราคิดเลยว่าตัวนี้คือ แสงสว่างนะฮะเราต้องการให้สว่างตรงไหนเราก็ไปติดตรงที่เราชอบ ตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่ติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินสายไฟค่าไฟศูนย์บาทวัสดุเป็น เอ บี เอส เกรด A บวกเลยนะครับเป็นรุ่นอัปเกรดอุปกรณ์การติดตั้งครบชุดจะติดตั้งกับเสาไฟหรือติดตั้งกับผนังกำแพงปูนก็ได้ มีสองขนาดนะครับมีแปดร้อยวัตต์และ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เม็ดไฟเป็นซิปรุ่นใหม่สว่างกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุการใช้งานนานถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงนะครับรับประกันนานสูงสุดสองปีครับรวมไปถึงสำรองพลังงานนะฮะได้ถึงสองวันครับโมเดลนี้นะฮะจะเป็นไฟถนนโซลาร์เซลล์ชื่อรุ่น Space Light Top Off On in One ผมจะติดตั้งแบบเสา นะว่ามันจะเป็นยังไงออกมาหน้าตายังไงและความสว่างมันจะมากน้อยแค่ไหนอุปกรณ์ไม่เยอะครับเพราะว่าเขาทำมาเรียกว่าร่วมสมัยนะ อย่างเช่นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ดีไซน์มาได้ดีสำหรับตัวนี้โฉมใหม่นะครับติดมากับโคมเนี่ยผมชอบมากนะครับเพราะว่ามันดูแบบ อืมดูดีไม่เกะกะนะครับรวมไปถึงคล่องตัวดี ติดตั้งนะฮะเดี๋ยวให้วิธีการนิดนึงสำหรับการติดตั้งที่มันไม่พอดีนะครับเพราะว่าของผมอ่ะมันเป็นเหล็กที่เหลือนะครับถ้าเป็นหน้าที่มันพอดีกันเนี่ยมันก็จะสวมเข้าล็อกพอดีเลยแต่ถ้าไม่มีนะครับก็จะมีวิธีแก้โดยใช้นะครับได้สองวิธีวิธีแรกก็คือ อ่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะสมมติหน้านี้มันไม่ได้ถามว่าไม่ได้ยังไงมันจะไม่ตรงเพราะว่าเนี่ยอ่ามาดูใกล้มือกล้อง ถ้าที่มันเข้าล็อกกันถ้ามันไม่พอดีกันมันจะเข้าเหลี่ยมใดเหลี่ยมหนึ่งมันจะเอียงแบบนี้นะครับนะถ่ายไปดูตรงนี้มันจะเอียงมันจะไม่ตรงหน้า วิธีทำก็คืออ่ะทำแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กตัว C นะครับมันก็เลยต้องดัดแปลงเอาแต่ปกติเนี่ยให้คุณใช้เหล็กกล่องหรือเหล็กเสาไปเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าในกรณีดัดแปลงเนี่ยเดี๋ยวผมแชร์เทคนิคของผมนะครับที่เรียนรู้มานะจากจากต่อวิธีคนสู้นะครับก็คือใช้ ไม้นะครับดันไว้ด้านหลังด้านหน้าและอย่าลืมตรงกลางด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่มันบีบรัดนะครับเหล็กตัวเนี้ยเป็นเป็นตัว C มันจะบิดได้ เราก็ใส่ไม้เข้าไปในร่องตัว C ด้วยนะครับวิธีนี้ก็ทำให้นะครับแน่นมากนะแต่ข้อเสียของเหล็กตัว C เนี่ยมันมีการบิดได้เนี่ยมันก็จะมีการโยกบ้างนะครับเวลาลงมานิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับในลักษณะเดียวกันเนี่ยก็แก้ด้วยวิธีแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย สามารถเจาะนะครับไว้ด้านบน เจาะแล้วก็ mark ในจุดที่เราต้องการปุ๊บอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะใส่แต่เท่าด้านนี้นะครับด้านแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ประกบฝั่งนี้เหมือนกัน แล้วน็อตทะลุไปนะครับพอติดอ้าวแล้วมันจะไม่อยู่ทรงเหรอนะครับให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ออกแบบมาเป็นข้อต่อมันเข้าไปได้นะครับมันเข้าไปได้ผมไม่ได้
เนี่ยนะครับ
เนี่ยเข้าไปแล้วมันก็หมุนเนี่ยเห็นไหมหมุนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับมันเคลื่อนได้ อันนี้ในในอีกลักษณะหนึ่งที่ที่มันไม่พอดีนะครับเนี่ยก็แค่เอียงตอนนี้ผมขึ้นไปขันนะครับติดแน่นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันตอนที่ฟ้ามันมืดเนี่ยมันจะติดแล้วมันจะให้ความสว่างตอนที่เราติดตั้งจริงมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่อีกครั้งครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จนะครับผมก็มารอว่าไฟจะติดกี่โมงนะตอนนี้เวลาหกโมงห้าสิบสี่นาทีนะครับก็คือจะทุ่มแล้วแหละ เขาไม่ได้นับเวลานะครับต่อให้ถึงหนึ่งทุ่มแต่ว่าถ้าฟ้ายังมีแสงอยู่บ้างเนี่ยเซ็นเซอร์จะยังไม่ทำงานเนี่ยตัวนี้คือเป็นกลไกอัจฉริยะนะครับถ้าแสงมืดลงนะฮะมันก็จะติดของมันเองอัตโนมัติ ตอนนี้นะฮะแสงสว่างหน้าบ้านผมคือสว่างมีรัศมีไปได้ไกลมากตัวนี้เป็นโฉมใหม่ที่เรียกว่าความเข้มของแสงนะฮะสว่างเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับคือรุ่นใหม่ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันแบบนี้นะฮะตั้งแต่ผมรีวิวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยแกะให้คุณดูเนี่ยคุณไปสั่งซื้อกับบริษัทเองได้เลยนะฮะผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในคอมเมนต์นะตรงนี้ผมตั้งไว้นะฮะเป็นเซ็นเซอร์การเคลื่อนไหวถ้าเราเนี่ยผมใช้โบกมือเนี่ยแบบเนี้ย คือพอเคลื่อนไหวปุ๊บเขาก็จะติดเลย แต่ถ้ามีรถผ่านนะครับหรือผมเดินผ่านเนี่ยเซ็นเซอร์จะทำงานทันทีตัวนี้คือมันจะสว่างขึ้นมาเลยแต่ถ้าใครที่ต้องการความสว่างอย่างเงี้ยตลอดนะครับเราสามารถกดสั่งในรีโมทได้ให้มันติดแบบนี้ไปตลอดก็ได้ครับ คุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าวัสดุมันดีแล้วผมเคยใช้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นปีแล้วนะใช้งานได้ยาวๆไม่งอแงฮะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่รับชมมาถึงตอนนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ